อาคาเซีย ชายผู้ได้ชื่อว่าเทพเจ้านักล่าอาหาร เขาได้ค้นพบวัตถุดิบต่างๆมากมายมหาศาลบนโลกใบนี้ ในจำนวนนั้นมีอาหารอยู่ 8 ชนิดที่มีรสชาติล้ำเลิศที่สุด และเขาได้รวบรวมอาหารชุดนี้และตั้งเป็น full course ของตัวเอง โดยใช้ชื่อว่า full course ของอาคาเซีย วัตถุดิบในการทำ full course แต่ละชนิดจะกระจายอยู่ใน area ทั้ง 8 ในโลกกรูเม่ โดยมี 8 ราชันเป็นผู้ปกป้องเอาไว้ ผู้ที่ได้กิน full course ของอาคาเซียจนครบ จะสามารถปลดปล่อยเซลล์กรูเม่ออกมาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และอาหารทั้ง 8 อย่างใน full course ของอาคาเซียเรียงตามลำดับการเสิร์ฟมีดังนี้ เซนเตอร์ ออเดิร์ฟของอากาเซีย อยู่ใน area ที่ 1 ในบันทึก full course ของอากาเซียในโลกมนุษย์นั้น ถูกบรรจุรายชื่อของอาหารไว้เพียง 7 เมนูเท่านั้นนะครับ ซึ่งขาดไปหนึ่งอย่างก็คือเซนเตอร์ ซึ่งมันอาจจะเกี่ยวข้องกับตำนานที่ว่าเซนเตอร์นั้นสามารถชุบชีวิตคนตายได้นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งต้องห้าม และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เชฟจิโยะเข้าสมาคมอาหารเพื่อหวังจะเอาเซนเตอร์มาชุบชีวิตลูกชายของตัวเองที่เสียชีวิตไปแล้ว และในตอนหลังได้เฉลยแล้วครับว่าเซนเตอร์นั้นมีอยู่จริงๆ และสามารถชุบชีวิตคนตายได้ เมื่อกินเซนเตอร์เข้าไปแล้วจะทำให้เซลล์กลูเม่ในส่วนหัวใจนั้นถูกปลุกขึ้น คนที่ถูกชุบชีวิตโดยเซนเตอร์ก็คือฟลอเซ่เทพเจ้าแห่งเชฟ คู่หูของอากาเซีย แต่เชฟฟลอเซ่ปฏิเสธการฟื้นคืนชีพ จึงทำให้วิญญาณอาหารของโจอาได้ใช้ร่างกายของเธอฟื้นคืนชีพแทน 2. แพรซุปของอากาเซีย อยู่ใน area ที่ 7 ประวัติความเป็นมาของแพรนั้น อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิป 8 ราชันนะครับ ว่าแพรเป็นส่วนหนึ่งของราชันวานอน แต่จริงๆแล้วก่อนหน้านี้แพรเป็นซุปที่ซึมออกมาจากพื้นโลกตามธรรมชาตินะครับ เพียงแต่ถูกบรรพบุรุษของราชันวานอน ซึ่งก็คือราชันวานอนในสมัยนั้น ได้ดื่มกินแพรไปจนหมดทำให้แพรสะสมอยู่ในร่างกายของมัน และได้ถ่ายทอดมายังรุ่นต่อๆมาในรูปแบบของซุปในอัณฑะลิง ฟังไม่ผิดหรอกครับในปัจจุบันแพรก็คือลูกอัณฑะของลิงคินตะเมนดริล สถานที่ที่สามารถเก็บแพรได้จำนวนมาก นั่นก็คือบนต้นเบิร์ดคลาย ที่เป็นแหล่งอาศัยของวานอนสายพันธุ์คินตะเมนดริล อัณฑะของมันถ้ามองดูเผินๆบนต้นเบิร์ดคลาย จะเหมือนดวงดาวที่ส่องแสงอยู่มากมายบนท้องฟ้าจำลองทำให้สถานที่นี้ถูกจัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อที่สุดที่หนึ่งของโลกกรูเม่เลยครับวิธีที่จะเก็บแพที่อยู่บนต้นเบิร์ดคลายได้นั้นมีอยู่ 2 วิธีด้วยกันครับ วิธีที่ 1 ก็คือให้สิ่งมีชีวิตที่มีระดับเซลล์กรูเม่พอๆกัน ต่อสู้และกินกันเองจึงจะเก็บได้ วิธีที่ 2 เมื่อลิงคินตะแมนดริลเพศผู้และเพศเมียจูบกัน จะทำให้ผลแพรนั้นหล่นลงมา แพรที่ได้มาจากวิธีดังกล่าวจะเป็นของลิงตัวผู้ทั่วไป ซึ่งมีปริมาณเพียง1ชามเท่านั้นครับ ซึ่งแตกต่างจากของราชันวานรที่มีปริมาณมหาศาลเท่ากับทวีปหนึ่ง และจะมีวิธีเก็บที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งเงื่อนไขนั้นก็คือทำให้ราชันวานรมีความสุขครับ เมื่อก่อนราชันวานรแบมบิโนมีความสุขกับการเต้นรำกับคนรักของเขา แต่เมื่อคนรักของเขาได้เสียชีวิตลง เขาก็ไม่ได้มีความสุขเหมือนในสมัยก่อน และหลังจากได้เสียคนรักไปแบมบิโนก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นเบมบิน่าและวิธีที่พวกโทริโกะใช้เพื่อปรุงแพรนั่นก็คือการเต้นเอ็นบุกับราชันวานร 1,000 กระบวนท่าใช้เวลาทั้งหมด 10 วินาที จากนั้นก็จูบกัน ราชันวานรจะมีความสุขจนทำให้แพรร่วงหล่นลงมา 2 ลูก ลูกหนึ่งจะอยู่ในโลกมนุษย์ และอีกลูกหนึ่งจะหายเข้าไปในโลกวิญญาณครับ วิธีเก็บนั้นจะต้องเก็บจากทางโลกมนุษย์ และโลกวิญญาณพร้อมๆกันครับ และนำมารวมกันเป็นลูกเดียวจึงจะสมบูรณ์ ซุปที่ออกมานั้นมีปริมาณเพียงแค่ 1 หยดต่อนาทีเท่านั้น กว่าจะพอสำหรับ1คนก็ใช้เวลากว่า 2 ชั่วโมง วิธีที่จะรีดซุปออกมาได้มากที่สุดและเร็วที่สุดต้องใช้เวลาเป็นเดือน แต่เชฟโคมัสึได้ค้นพบวิธีที่ง่ายที่สุด นั่นก็คือหารูและจิ้มให้มันทะลักออกมา เมื่อได้กินแพรเข้าไปแล้ว เซลล์กลูเม่จะคืนชีพในส่วนของแขนขวา และจะมีการเปลี่ยนเพศทันที แต่เมื่อกินอีกครั้งก็จะกลับมาเป็นเพศเดิม และคนที่ได้กินแพรเข้าไปแล้วจะสามารถมองเห็นและสื่อสารกับโลกวิญญาณได้ 3. Another จานปลาของอาคาเซีย อยู่ใน area ที่ 6 ครับ Another เป็นปลาที่เป็นต้นกำเนิดของรสชาติทั้งหมด ซึ่งการจะจับมันได้นั้นยากมากๆ เพราะว่ามันว่ายน้ำด้วยความเร็วเหนือแสง และถึงแม้ว่าจะจับมันได้ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะปรุงมันได้นะครับ เพราะ Another เป็น full course ที่ปรุงยากที่สุดเมนูหนึ่ง ต้องใช้เวลาในการปรุงถึง 600,000 ปี จึงจำเป็นจะต้องเข้าไปปรุงในโลกวิญญาณ เพราะเวลาที่ผ่านไปในโลกวิญญาณนั้นแทบจะเป็นศูนย์เมื่อเทียบกับโลกมนุษย์ และการปรุงอาหารต่อเนื่องเป็นเวลานานจึงจำเป็นต้องใช้เครื่องครัวที่มีความทนทานเป็นพิเศษ เครื่องครัวนั้นเรียกว่าเครื่องครัวทองคำ การจะหาวัตถุดิบแต่ละอย่างในการสร้างนั้นต้องเสี่ยงอันตรายเป็นอย่างมากครับ เพราะส่วนเหล่านั้นเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย7สัตว์ร้ายแห่งท้องทะเล ความยากลำบากในการเก็บก็คือการดึงวัตถุดิบออกมา ซึ่งจะต้องใช้แรงดึงต่อเนื่องเป็นเวลา 10 ปี กว่าชิ้นส่วนนั้นจะหลุดออกมา และเมื่อได้วัสดุที่ต้องการแล้วจะต้องขึ้นรูปเป็นภาชนะต่างๆ ก็จะต้องใช้เวลาอีกหลายสิบปีเช่นเดียวกันครับ เมื่อเข้ามาในห้องครัววิญญาณก็ต้องเจอกับเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ ปลาอนาเธอร์ที่โตเต็มวัยซึ่งหาได้ยากมากๆ ได้ปรากฏตัวขึ้น และได้เลือกโคมัตสึให้เป็นคนปรุงมัน และเชฟโคมัตสึก็สามารถหาวิธีปรุงมันอย่างง่ายดายโดยใช้เวลาเพียง 65 ปีเท่านั้น หลังจากที่ปรุงเสร็จ รสชาติของ Another ก็ได้แผ่กระจายไปจนทั่วโลกวิญญาณจนไม่สามารถรับไหวและแตกสลายในที่สุด เมื่อได้กิน Another เข้าไปแล้ว เซลล์กลูเม่ในส่วนของลิ้นจะถูกคืนชีพทำให้เปิดประสาทรับรู้รสชาติแบบใหม่ทำให้สามารถรับรู้รสชาติของสิ่งที่กินไม่ได้ เช่นโต๊ะหรือก้อนหิน และสามารถรับรู้รสชาติของนิวส์จานเนื้อของอาคาเซียได้ 4. นิวส์จานเนื้อของอาคาเซีย นิวส์เป็นเนื้อที่มีความงดงามมาก เต็มไปด้วยลายหินอ่อน การจะเก็บนิวส์ได้นั้นจะต้องผ่านสัตว์ร้ายใน area ที่ 5 ทั้งฝูง ซึ่งมีความอันตรายยิ่งกว่า 7 สัตว์ร้ายแห่งท้องทะเลใน area ที่ 6 การที่จะรับรู้รสชาติของนิวส์ได้ จะต้องถูกปลุกเซลล์กลูเม่ในส่วนของลิ้นก่อน พูดง่ายๆ ก็คือต้องเคยกิน Another มาก่อนนั่นเองครับ มิเช่นนั้นจะไม่สามารถรับรู้รสชาติของนิวส์ได้ และเมื่อใครได้กินนิวส์เข้าไปแล้ว เซลล์กลูเม่ในส่วนของขาซ้ายจะถูกคืนชีพ และจะได้รับความสามารถในการสร้างมิติพิมุก มิติพิมุกก็คือมิติที่เวลาผ่านไปช้ากว่าพื้นโลกนะครับ ยกตัวอย่างเช่น โลกวิญญาณที่โคมัสึได้เข้าไปปรุง Another ใช้เวลาไปถึง 65 ปี แต่เมื่อเขากลับมายังโลกมนุษย์ ก็พบว่าเวลาเพิ่งผ่านไปเพียงไม่นาน และถ้าเกิดว่าโคมัสึได้ปรุง Another บนโลกมนุษย์ เวลา 65 ปีคงทำให้โคมัสึนั้นแก่ตายไปซะก่อนนะฮะ มาถึงอันดับที่ 5 ครับ God อาหารจานหลักใน full course ของอาคาเซีย อยู่ใน area ที่ 2 ที่ปกครองโดยราชันหมาป่ากินเนส ในปัจจุบันตอนที่ 360 รูปร่างที่แท้จริงของกอสนั้นยังไม่เป็นที่เปิดเผยนะฮะ แต่ก็พอจะมีเบาะแสอยู่บ้าง ในตอนที่อาคาเซียและฟลอเซ่ได้ออกไปปรุงอาหารพร้อมกับเหล่าบรูไนโต เวลาได้ผ่านไปหลายเดือนก่อนสุริยคราสกูเม่จะจบลง อาคาเซียได้อุ้มร่างของฟลอเซ่ที่มีอาการเหนื่อยล้าอย่างถึงที่สุดกลับมา และในตอนนั้นเอง ฟลอเซ่ก็ได้บอกกับมิโดระว่าตัวเองได้ไปปรุงอาหารที่สามารถหยุดสงครามได้ และอีกไม่นานหลังจากที่ฟลอเซ่เสียชีวิต อาคาเซียก็ได้บรรจุอาหารจานหลักที่มีชื่อว่า God เข้าใน full course ของเขา จึงมีข้อสันนิษฐานว่าอาหารที่ฟลอเซ่ได้ออกไปปรุงอย่างยากลำบากในคราวนั้นก็คือ God และทำให้ God เป็นหนึ่งในอาหารที่ปรุงยากที่สุดใน full course ของอาคาเซีย เมื่อใครได้กิน God เข้าไปแล้วกลูเม่เซลล์จะถูกคืนชีพในส่วนของสมอง 6. แอร์สลัดของอาคาเซีย แอร์เป็นผลของต้น Air Tree ที่มีรูปร่างคล้ายกระหล่ำปีขนาดยักษ์ ภายในแอร์บรรจุอากาศไว้ถึง 5,000 ล้านล้านตัน แอร์สามารถปรุงได้ทันทีด้วยการเจาะเอาอากาศออกเพื่อให้ข้างในเย็นลง แต่จะรักษารสชาติไว้ได้เพียง 70%เท่านั้น แต่เชฟโคมัตสึสามารถค้นพบวิธีการปรุงแอร์ให้ได้รสชาติถึง 20% ซึ่งวิธีการนั้นก็คือการรอให้ผลแอร์สุกเต็มที่ และเมื่อผลแอร์หล่นลง ให้ทำการเจาะรูให้อากาศทั้งหมดระเบิดออกมาทีเดียว และห้ามให้ผลแอร์แตกออกเป็นอันขาด เมื่อกินแอร์เข้าไปแล้วกรูเมเซลจะคืนชีพในส่วนของแขนซ้าย และจะได้รับออกซิเจนเป็นจำนวนมหาศาลทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นหลายสิบเท่า เพียงการหายใจไปเรื่อยๆ ร่างกายก็จะสามารถรักษาบาดแผลได้ด้วยตัวเอง และยังสามารถอาศัยอยู่ในน้ำโดยไม่หายใจได้ถึง 2-3 วัน 7. เอิร์ธ ของหวานของอาคาเซีย เอิร์ธเป็นผลไม้ที่เกิดจากดอกไม้ในสวนกรูเม่ โดยต้นดอกไม้ทั้งสวนจะหยั่งรากลึกลงไปใต้ area ที่ 4 กระจายไปทั่วทั้งโลก ผลของเอิร์ธจะดูดน้ำหวานทั้งหมดผ่านรากเหล่านี้ จนสุกงอมเป็นสุดยอดของหวาน ความหวานของเอิร์ธนั้นไม่มีอาหารใดเทียบเคียงได้ ว่ากันว่าไม่มีอาหารใดที่จะให้พลังงานมหาศาลเท่ากับเอิร์ธอีกแล้ว การที่จะเข้าไปเก็บเอิร์ธได้นั้นจะต้องผ่านถ้ำแห่งความชราที่มีความยาวหลายพันกิโลเมตร ภายในถ้ำแห่งนี้ เวลาจะเร็วเป็น 200,000 เท่า เวลาในถ้ำ1วินาทีจะเท่ากับ 2 วัน 1 ชั่วโมงจะเท่ากับ 23 ปี การจะเก็บเอิร์ธได้นั้นจึงจำเป็นต้องกินนิวส์มาก่อน เพื่อจะสามารถสร้างมิติพิมุกให้สามารถเข้าออกถ้ำได้โดยไม่เสียอายุขัย เมื่อกินเอิร์ธเข้าไปแล้วกรูเมเซลในส่วนของขาขวาจะคืนชีพ มาถึงอันดับสุดท้ายครับ อะตอม เครื่องดื่มของอาคาเซีย อะตอมคือลาวาที่ประทุจากภูเขาไฟเมฆบน area ที่ 3 โดยแรงปะทุนั้นรุนแรงที่สุดในโลก ถึงขนาดลอยขึ้นไปในอวกาศ เมื่อลาวาได้ดูดสารพิษจากนอกโลกแล้ว จะตกลงมากลายเป็นน้ำตกพิษ วิธีการปรุงก็คือการสกัดพิษทั้งหมดรองจาก God และอนาเธอร์แล้ว อะตอมเป็นวัตถุดิบที่ปรุงยากมาก เมื่อสกัดพิษออกจากอะตอมจนหมด มันจะใสและงดงามมาก เมื่อได้กินเข้าไปแล้วกรูเมเซลจะคืนชีพในส่วนของลำตัวถึงหัว ข้อมูลทั้งหมดนี้ถูกอ้างอิงจากมังงะถึงตอนที่ 360 ซึ่งยังขาดข้อมูลในส่วนของ God และเซนเตอร์ครับ และถ้าข้อมูลมีการเปิดเผยออกมาเมื่อไหร่ ผมจะทำคลิปออกมาเพิ่มเติมให้ติดตามชมกันแน่นอนครับ และมังงะโซไซตี้ก็ขอลากันไปก่อน หากดูและถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ